Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีเป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับผมก็ได้เล่นอ่าโหมดหอคอยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ อ่าก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านหนึ่งร้อยนะก็เหมือนต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีด่าน เก้าสิบเก้า อีกหนึ่งด่านนะก็ได้ กบชมพูมาอีกสองตัวนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการตีบวกเจ้าตัวเบาช้างไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็ขาดอีกทั้งหมด สี่ตัวนะครับ ก็จะเป็น Hyper Max นะ เพราะฉะนั้น ในตาราง login นะครับ ก็จะได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็กิจกรรมกระดานหมุนนะครับ ก็จะได้อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นบวกสิบแปดนะ ซึ่งภายในเดือนหน้าผมก็คิดว่าน่าจะขึ้น อ่า Hyper Max ได้นั่นเองนะครับ โอเค อ่า ไอ ดี นี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมขอไปทำการรับ กิลเลตนะครับ อืม รางวัลของอาทิตย์ที่แล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ ในกิจกรรมอะไรอ่ะ กดแท็บในของรายทางการนะครับ ถ้าใครไม่ได้กดเลยสักวันเนี่ย ผมแนะนำให้ไปกดนะ เพราะว่าถ้าใครขาดคะแนนเนี่ย ก็สามารถรับได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปกิจกรรมให้ดูนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ไปกดรับก็ไปกดรับย้อนหลังได้เลยนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเลยนะ เพราะฉะนั้น อ่านี่ผมอัดตอนวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ที่ผมไปรับย้อนหลังนะ ก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเป็น สี่ สาม สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปรับก็สามารถไปรับกันได้นะครับสำหรับคนที่อ่าขาดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะได้ภารกิจรายวันที่จะเป็น รูบี้ฟรีนะครับผม ซึ่งผมก็รับไปแล้วแหละ แต่ว่าเดือนนี้ผมจะทำเจ้าตัวแซลลี่ทันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะพยายามนะครับ เพราะว่าถ้าทำได้เราก็จะได้ตั๋ว reset อ่าความสามารถเก้าดาวนะ มาครอบครองนะครับ เอาไป reset นะ ซึ่งตัวเก้าดาวที่ผมทำเนี่ย ผมคิดว่าความสามารถผมค่อนข้างดีแล้วแหละ คุณกินล่าโคนนะครับ แล้วก็อ่ามาซิลต้านห้านะครับ ต้านห้าอะไรล่ะ ต้านหยุดนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับทีมผมนะครับ ซึ่ง อืมหอคอยผมก็ผ่านด่านร้อยละ ซึ่งเดี๋ยวจะไปติดตรงไหนก็ไปดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็ stage หลักเนี่ยผม stage ยากผมเคลียร์ไปแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้ ซึ่ง อ่ รีวิวเกียร์กันหน่อยละกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ผมนะ ซึ่ง ไอ ดี ผมก็เกียร์ฟรีเลยนะครับผมซึ่งเกียร์คริสต์มาสเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด สามพัน ruby นะที่เก็บมา ตอนดอง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็เปิดได้อ่า หมวกรูดอฟนะครับผมเป็นเกียร์เจ็ดดาวชิ้นเดียวนะที่เปิดได้นะครับ เข็มนี้ก็ได้จาก login นะอันนี้ก็ login นี้ก็ login นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเครื่องแบบกลุ่มชินเซนนะอันนี้จะได้จากกล่องการันตีตอนอ่า collabo กินทามะนั่นเองนะครับซึ่งผมเปิดเกียร์คริสต์มาสไป สามพัน ก็ลองไปย้อนย้อนดูคลิปกันได้นะครับผมโอเค อ่า มาสุ่มกระดานหมุนกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็จะไป พี วี พี กันนะขอเป็นแซลลี่ ultra ได้ไหม ผมจะได้ทำแซลลี่เก้าดาวนะครับก็อ่า ถ้าใครทำแล้วไม่ได้กบเก้าดาวแสดงว่าทำผิดร่างนะครับร่างที่จะทำแล้วได้ไม่ใช่กบเก้าดาวสิตัว reset ความสามารถนะครับต้องทำเป็นร่าง ultra นะฮะ โอเค รอบที่สี่ครับสิบใบไหมวิจอดจอดจอดไม่จอดนะครับ ได้มาเป็นแซลลี่ธรรมดานะหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งไอดีนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมฟาร์ม stage พิเศษไปหรือยังเดี๋ยวอาทิตย์เสร็จผมก็จะไปฟาร์มแล้วนะโอเค อ่าช่วงตอนที่ผมอัดคลิปก็จะเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ อืม ใช่ไหม stage พิเศษ อุ้ยฟาร์มยังไม่เสร็จเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มสัก ไอ ดี เลยนะเพราะฉะนั้นต้อง รีบรีบๆหน่อยละกันนะครับอ่า guild raid เพิ่งจบวันนี้นี่นะครับผมไม่มีสัก ไอ ดี เลยนะ ซึ่งผมมีทั้งหมดเก้า ไอ ดี ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะฟาร์มทันหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับโอเคไป พี วี พี กันดีกว่านะครับผมต้อง รวดเร็วทันใจนะครับผม เปิดมากันที่ทีมแรกนะ ก็ตัวเก่าๆซะส่วนใหญ่นะครับแต่มีฟิชเชอร์อุ้ยเกียร์ก็งั้นๆเพราะฉะนั้นผมจะ งัดเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเขามีสแตนลี่หมากรุกด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีไหม ผมเหมือนผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้อ่ะเป็นร่าง ultra ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ครับปล่อยตัวบินไปก่อนละกันเพราะว่าจะได้ ลืมล่ำนะครับบินไปตีป้อมเขา โอเค ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะพยายามดันไปจบทองหนึ่งหรือเพชรสามให้ได้นะถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเอาจริง ไอดีอื่นผมก็เล่นแค่วันละสามตาเองนะครับเพื่อเอาภารกิจกระดานหมุนนะ โอเคตาที่สองครับ ไอดีนี้ไม่มีการบินเพราะฉะนั้นผมจะทำการซัดเลยละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเขามีการบินผมก็จะตีอยู่ดีนะเพราะว่าทีมเขาอืม เอาตรงก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับผม โอเคแต่มีนายอำเภอแม็กนะเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าผมเปิดไม่ออกเนี่ยผมจะทำอ่าโคนี่คุณหนูแม็กนะแล้วก็นายอำเภอนะครับสองแม็ก double อ่า barrier สมบูรณ์แบบสองตัวนะครับเพื่อความ โหดนะครับผมโหดโหดเลยนะ ครับโอเคแล้วก็ เดี๋ยวนี้ ไอ ดี นี้ผมคงจะไม่ล่าเจ้าตัวบาวอัศวินแล้วแหละผมจะไปเปิดตู้ว่องไวหาอลิสบินนะครับ ผมจะเล่นบินสองตัวเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้ เอาจริงเจ้าตัวช้างแอลลี่บินมัน ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าไม่ใช้จะดีกว่านะครับ วีทีมเขา อ่าแล้วก็ปีนี้นะครับผมกิจกรรมฮาโลวีนนะก็ขอเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกมใจดีนะครับก็แจกให้สายฟรีตาดำๆอย่างผมหน่อยก็ได้นะเกียร์มันดีนะครับผมเป็นพลังชีวิตต้า skill ลดแร่นะ ก็นะครับถ้าเกมใจดีก็แจกให้เด็กน้อยตาดำๆคนนี้สัก สักคนด้วยนะครับผม ผมอยากได้จริงๆนะทีมเขามีการบินนะครับแล้วก็แม่มด บิน แล้วก็เป็นออฟพลังโจมตีด้วยอ่ะ อ่าม็อบบวกสาม แล้วเขาก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับ อ่า ผมว่าไม่ตีดีกว่าเสี่ยงนะครับ โอเคขอรีแล้วกันนะครับ ทีมนี้นี่นะครับผมไอแอลลี่โกโก้เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะปั้นปั้นแม็กเนี่ยเอาจริงนะครับแบบ มันผมอะไปปั้นทำไมไอวงไอไว้นะครับปั้นทำไมก็ไม่รู้นะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีอัพธาตุหรือว่าเกียร์โดนเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับ โอเคทีมนี้เขาค่อนข้างที่จะตัวละครตึงเปี้ยนะครับผมสำหรับผมนะ แต่ผมซัดนะครับเพราะว่าผมมีอะไรผมมีคุณกินเก้าดาวแม็กนะครับ เอเลนก็เอเลนก็แค่ขนมกรุบนะครับผม โอเคไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนเอเลนเขาหลอยป้อมหรือเปล่านะครับ ซัดพลังขึ้นเต่าโอเค ลั่นๆนะครับโดนอะไรลำนำอ่ะตัวอะไรอ่ะ อ่าอืม ตัวอะไรลำนำอ่ะ ผมไม่เห็นนะ เจ้าตัวอะไรอ๋อเจ้าตัวอ่ามูลหุ่นไลกานะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมก็จะพยายามดันเวลนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะก็เดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไปจบ ยู แปดสิบ นะครับแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับเพื่ออ่าในการรีดประสิทธิภาพเลเวล ไอ ดี ให้ได้เยอะที่สุดนะ ไอ ดี นี้บาวร็อกนะครับเก้าดาวแม็กแล้วก็เมกุมิน วิเกียโดนอ่าไม่ใช่เกียโดนอัพธาตุนะครับของ แจ็คเก็ตของเรียวนะครับรอบ City Hunter นะซึ่ง ผมก็ทันเล่นแหละแต่ว่าเปิดไม่ออกนะ ไอ ดี เก่าผมก็เล่นแต่ ไอ ดี แรกผมเล่นแต่โคลาโบอุลตร้าแมนนะครับผม ใช่นะครับ อืมทีมนี้ขอ รีละกันนะครับ ส่วนทีมนี้เทนกะบวกหนึ่ง โอ้โหเห็นใส่เกียร์แล้วขัดใจขอซัดเลยแล้วกันนะครับแพ้ชนะ แพ้ชนะก็ตามนั้นแต่ผมแค่หมั่นเฉยๆนะครับ โอเค ไหวไหมเอ่ยแต่ภาคพื้นผมน่าจะชิลนะเอาจริงอะ ชิลแหละครับแต่เขามีกบบินด้วยนะก็มาดวลมาดวลกันนะครับว่า กบนากับกบป่าอะไรมันจะของแท้กว่ากันนะครับ อุ้ยแต่ผมว่าผมโดนกบป่าซัดแน่ผมกบนานะครับ อุ้ยแต่ ยังไงจังหวะนี้กดโล่ไปก่อนเลย โอเคแตกไหมเรียบร้อยครับ พี่ก็ยังยิงคมเหมือนกันนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยครับอีกสองตานะถ้าชนะได้ก็ ทองสามแล้วครับ ทีมนี้ บ่าวนักรบเก้าดาวไม่ใช่สิ Hyper Max เกียร์คริสต์มาสบวกรองเท้า ต่อมามูนนักปั่น Hyper Max บวกปืนคิซากิแล้วก็ แว่นกันแดด แล้วก็มีตัวอื่นขอดูเกียร์ตัวอื่นก่อนนะครับ จริงๆผมคิดว่าผมไม่น่าไหวนะผมไม่มีแบบ ตัว damage ซัดมันอะ ขอรีแล้วกันนะครับพอดีปอดปอดนะครับปอด ผมใจปอดนะครับอืมทีมนี้มีบินขอรีแล้วกันนะครับ อ่าต่อมา Move on ละครับ มี ปินดุบวกแอลลี่แต่ว่าไม่มีการบิน ผมจะทำการ ซัดเลยละกันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่าไอแอลลี่มันก็มี buff ตีแรงด้วยใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะ เป็นตัวที่ผมมีในคลังนอนคลังหลาย ไอ ดีเลยนะแต่ว่า ไม่ได้สนใจมันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผม ไอ ดี นี้อ่ะผมเปิดได้ ไอ ดี แรกเลยนะ แล้วผมก็ไปลองทดสอบเอาไปเล่นดูอ่ะแล้วมัน ช่วงที่มันมามันก็โหดแหละเพราะว่ามันมี buff buff โจมตีใช่ไหม buff เดือนอ่ะ ใช่ครับแล้วก็ มันตอนเล่นตอนแรกอ่ะมันดูดีนะผมว่ามันตีแบบ แรงพอๆกับอ่าตัวบินปกติเลยอ่ะแต่ว่า พอหมดเดือนเท่านั้นแหละนะครับ รู้ๆนะครับรู้มือตัวนี้เรียบร้อยครับ Move on ล่ะครับก็โดนผม กับกบนาตาฟางซัดไปนะครับผม ทีมสุดท้ายนะครับไม่ใช่ทีมสุดท้ายสิตาสุดท้ายนะครับจับคู่ซ่อนเร้น มาดูกันครับว่าผมจะเจอทีมโหดหรือไม่ ถ้าไม่โหดผมก็จะขึ้นทองสามแต่ว่าอุ้ยทีมเขา ลืมล่ำเลยนะครับ ตัวเก่าเยอะเลยนะตั้งแต่รอบอ่า Fairy Tail นะครับ ไอ ดี น่าจะเล่นแต่ Fairy Tail เลยหรือเปล่า ผมไม่น่าไหวอะ ไอ ดี นี้ไม่น่าตีเลยนะครับ พัดยัดป้อมไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยเขาพัดคืนด้วยนะครับ จี จี Easy แล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะชนะได้ แค่อาจารย์นะครับโอ้ไม่ไหวแล้วแหละไม่น่าตีเลยนะครับผมจับคู่ซ่อนเร้น โอ้ยเนาะ โอเคครับก็สำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็มารับ ของกันหน่อยแล้วก็สุ่มอ่า พาร์ทแล้วกันนะครับมาดูกันว่าตั๋วกาชาสามใบเนี่ยจะออกให้ผมบ้างหรือเปล่านี่นะพาร์ทผมก็ไม่ได้เติมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดประวัติให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ อืม เปิดไปเลยแล้วก็รอบสุดท้ายครับตั๋วกาชาสักรอบได้ไหมล่ะโอ้โห กาชาตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใบนะครับ โอเคเราไปดูสะสมกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ สะสมแล้วก็ป้อมปราการนะครับนี่นะครับไม่มีเลยนะ บอแบนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่มี เพราะว่าผมไม่มีตังค์เติมนะครับโอเคถึงมีตังค์ก็ไม่เติมแหละเพราะว่า ไอ ดี นี้จั่วหัวคอนเทนต์เป็นสายฟรีนะครับ โอเคขอโอ้ยเนาะ พี่เอ้ยโอเคก็ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละวันนี้ก็เป็นวัน อ่าวัน จันทร์นะครับผมเพิ่ง อ่ากดตรงนี้แล้วกัน อ่าไม่ใช่สิกดบัฟครับกดบัฟนี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะก็ตามนี้เลยนะครับผมวันจันทร์ที่ เท่าไหร่ ผมลืมวันที่นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ